ครับวันนี้เรามาที่อัยการสูงสุดมาทำอะไรครับ
ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมทนายอั๋น บุรีรัมย์พร้อมด้วยสวสำรองบางส่วน อดีตผู้สมัครสวผ่านรอบประเทศมาซึ่งเป็นรอบที่วุ่นวายมีปัญหารวมถึงคนที่ผ่านเฉพาะในส่วนของรอบจังหวัดและพี่น้องประชาชนผู้รักความถูกต้องและรักประชาธิปไตยวันนี้มารวมตัวกันที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับแต่เดิมเนี่ยมีเรื่องแรกเรื่องเดียวนะฮะก็คือ ให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดครับพิจารณาส่งเรื่องว่าพฤติกรรมของสว138 คนบวก2สวสำรองรวมถึงกลุ่มก้อนของพวกเขาที่ให้ได้มาซึ่งสวจำนวนดังกล่าวเนี่ยมีพฤติกรรมที่เป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพ เพื่อการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่อย่างไร นะครับหาก อัยการสูงสุดไม่ทำ ภายใน15 วัน ผมก็จะไปร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนด นะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าผมมีหลักฐานมีพยานที่ เป็นองค์ประกอบแนบมาด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นคำสั่งของ DSI ที่รับเป็นคดีพิเศษที่ 24/2568 นะครับ DSI ทำเรื่องไปยังกกต.ครับตาม มาตรา 4 และมาตรา 49 ของพรบ กกต.ปี 60 เขาได้แนบหลักฐานมานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของโพยหัว นะครับ2ชุด รวมถึงเอกสารแนบท้ายอันที่2ก็คือเรื่องที่ทาง DSI ทำหนังสือไปถึงอัยการเพื่อให้ทางอัยการส่งพนักงานอัยการมาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันทำคดีในเรื่องของการ อ้างยี่นะครับในเรื่องของการฟอกเงิน กฎหมายอาญาอื่นๆรวมถึงพรป.ที่มาสวด้วย ดูแล้วนะครับ DSI อ้างเหตุอะไรที่ส่งมายังกกต.ที่มีความมั่นใจว่าคดีนี้เป็นคดีเลือกตั้งเป็นคดี ความผิดทางอาญาในเรื่องการฟอกเงิน DSI บอกว่าเขารวบรวมพยานหลักฐาน พยานบุคคลพยาน เอกสาร นะครับ รวมถึงพยานวัตถุและพยานผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบดูแล้วนะครับว่ามีที่มาชัดเจนว่าเป็นการหัวผมมองว่าพฤติการทั้งหมดทั้งมวลของสวนับตั้งแต่ ทราบว่ากกต.จะใช้วิธีการเลือกตั้งสวมีที่มาแบบนี้ไปรวมตัวรวมกลุ่มกัน นะครับที่ แถวแถวรางน้ำ กระทั่งจัดหาบุคคลครับมาลงสมัครตามแผนไอ้แผนวิธีการก็ไอ้พวกลูกเทพ นะครับที่ชอบตีแบด ตีเก่งจนได้แชมป์เนี่ยนะไอ้พวกนี้นะครับรวมถึงไอ้สองเจ๊อยู่แถวแถวอุบลอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นคนที่ดูโพยหัวด้วย รวมถึงกระบวนการได้มาแล้ว นะครับก็มีการตบโต๊ะ โดยผู้มีอำนาจสองคนจะชี้ว่าใครควรมาเป็นกรรมาธิการประธานตรงนั้นตรงนี้ กระบวนการตอนนี้มันเดินไปไกลชัดเจนผมมีความมั่นใจว่าไอ้พฤติการนี้แหละมันคือการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข รวมถึงเมื่อรัฐธรรมนูญเปิดช่องว่าห้ามไม่ให้ใครก็แล้วแต่ที่ใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพ นะครับอันเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยผมก็เลยมาถามอัยการสูงสุดว่าท่านจะทำไหมครับท่านเห็นด้วยกับผมไหมเพราะผมเห็นว่ากรณีก่อนหน้านั้นมันมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งครับขอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเพียงหนึ่งมาตราบอกเขาว่านี่คือปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแต่พฤติกรรมของกลุ่มสวทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นการไปจองสภาสวทั้งหมดเลยมันจะเป็นการล้มล้างการปกครองในความหมายของพวกท่านหรือไม่อย่างไรหากอัยการไม่ทำภายใน15วันผมไปต่อ ศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงตามสิทธิ์ ที่กฎหมายกำหนดนี่คือเรื่องแรกที่มาครับเรื่องที่สองครับทุกท่านครับ